เขามี เอ เค เอ ด้วยนะคะว่าเป็นคุชชั่นไข่ คุชชั่นไข่แบรนด์ไทยแบรนด์แรกนะ ใช่แล้วผิวเราจะเนียนนุ่มเด้งเหมือนไข่ คือฟิลเตอร์มันก็เลิศก็ปังแหละ แต่ถ้าคุณใช้ฉันคุณจะได้ผิวที่ดูดีขึ้นจึ้งขึ้นปังขึ้น งานผิวๆเป็นธรรมชาติแบบบิ๊กนะคะ ต้องชื่นชอบคุชชั่น Bonbon อย่างแน่นอน จะพูดยังไงดีมันมันดีอ่ะมันดีอ่ะเพื่อนๆดูสิ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยออกใหม่นะ กระแสคุชชั่นก็ยังมาแรงไม่มีตกนะคะคุชชั่นแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศออกมากันเรื่อยๆเลย แต่วันนี้เราจะมารีวิวคุชชั่นจากแบรนด์ที่เขาโด่งดังจากการทำ blush jelly นะคะ เป็น blush jelly เจ้าแรกๆในไทยเลยก็ได้มั้งนั่นก็คือแบรนด์ Bonbon ค่ะเพื่อนๆรู้จักชื่อนี้กันไหมคือบิ๊กเคยได้ยินชื่อของแบรนด์นี้แล้วก็ blush jelly มานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้ลองนะคะ มาในรอบนี้เขาออกคุชชั่นมาเป็นน้องคนนี้ค่ะ Bonbon Semi Matte Egg Cushion นะคะ สีที่อยู่ในมือบิ๊กคือ ศูนย์หนึ่งวานิลาเขาน่าจะมี ห้า สีมั้งอันนี้บิ๊กไม่แน่ใจคือข้อมูลเกี่ยวกับน้องเขาอ่ะค่อนข้างน้อยเลย คือแบรนด์ส่งมาให้ใช้นะ แต่ข้อมูลที่แบรนด์มีให้อ่ะก็น้อยเหมือนกัน ก็เลยอาจจะบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ค่อนข้างน้อยนะ ก็เป็นการรีวิวแบบตามความรู้สึกจริงแล้วกันเนาะ คือด้วยความที่เขาไม่มีคำเคลมอ่ะ มันก็จะทำให้เราได้รู้สึกว่า เออเราใช้อะไรไปอ่ะเราก็พูดตามความรู้สึกเราไปเลยอย่างนี้นะ ก่อนจะไปลองใช้คุชชั่น Bonbon นะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ กด subscribe channel bbingbig ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นจากแบรนด์ Bonbon จะเลิศจะปังแค่ไหนค่ะ คุชชั่น Bonbon ตัวนี้นะคะ เห็นรูปทรงเขาเป็นเหมือนไข่ เขามี เอ เค เอ ด้วยนะคะว่าเป็นคุชชั่นไข่ คุชชั่นไข่แบรนด์ไทยแบรนด์แรกนะ ก็มาดูซิว่าจะเลิศจะปังแค่ไหน คำเคลมหลักๆของคุชชั่นตัวนี้นะคะ เขาเคลมว่าใช่แล้วผิวเราจะเนียนนุ่มเด้งเหมือนไข่ที่เพิ่งถูกปอกเปลือก เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ packaging มันก็ชวนให้เราจินตนาการได้นะว่าผิวเราจะเนียนเด้งแบบนี้ เออ นอกจากนี้นะคะก็เป็นคำเคลมทั่วๆไปเนอะในเรื่องของการคุมมันติดทนยาวนานกันน้ำกันเหงื่อนะคะ finish ที่ได้ก็ตามชื่อเนอะ semi matte สิ่งที่ได้ก็น่าจะเป็น semi matte ไหม อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องมาลองดูให้เพื่อนดูกันค่ะ โอเค ไปลองใช้กันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนอะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture หน้าวันนี้ texture หน้าก็มีประมาณนี้เลยรอยแดงต่างๆ รอยสิวเหมือนเดิมนะคะ อยากจะบอกว่าได้ลองใช้ไปแล้วอ่ะ ค่อนข้างชอบเนื้อเขามากๆนะ ชอบยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เปิดตลับมานะคะ ก็จะเจอกับพัฟคุชชั่น คือคุชชั่นมันเหมือนตัวเทียเทียไหม แต่อยากจะบอกว่า feeling การใช้ไม่เหมือนเทียเทียอย่างแน่นอน นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะ กดไปแล้วก็ลงที่หน้าเลยค่ะ สีเบอร์ศูนย์หนึ่งคือเหลืองถูกใจบิ๊กมาก ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างบางเบานะ แต่การปกปิดคือเลิศบิ๊กชอบเนื้อ ของคุชชั่น Bonbon คือมันกลืนไปกับหน้าเนี่ย มันดูเป็นหน้าเราที่ดีขึ้น การปกปิดคือดีนะ แต่เนื้อที่ลงไปที่หน้ามันบางอะแล้วมันกลืนไปกับผิวได้ค่อนข้างดีอะอยากจะบอกว่าเขาคิดสูตรคุชชั่นออกมาดีมาก แบรนด์ไทยเดี๋ยวนี้ก็คือปังก็คือเลิศนะ คือถ้าจะพูดถึงคุชชั่นที่แบบคุมมันติดทนยาวนานเหมาะกับอากาศประเทศไทยอะมันก็ยังต้องเป็นคุชชั่นจากแบรนด์ไทยอยู่นะ นี่ลงไปแล้ว before and after หน้าคือดีขึ้นเลย อยากจะมาอวด อันนี้มันเป็นซีลที่เขาปิดตลับคุชชั่นนะคะ เขาเขียนว่า filter are great but use me for better skin คือฟิลเตอร์มันก็เลิศก็ปังแหละ แต่ถ้าคุณใช้ฉัน คุณจะได้ผิวที่ดูดีขึ้น จึ้งขึ้นปังขึ้น แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะ before after ผิวเราดีนะ คืออยากจะบอกว่าคุชชั่น Bonbon เป็นคุชชั่นที่อาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์การปกปิดที่กระโตกกระตากแบบปาดปุ๊บแล้วมันแบบว้าว ปกปิดแบบจึ้งขั้นสุดอะไรอย่างนี้ แต่มันดูเป็นผิวผิวอะใครที่ชอบคุชชั่นงานผิวผิวเป็นธรรมชาติแบบบิ๊กนะคะ ต้องชื่นชอบคุชชั่น Bonbon อย่างแน่นอนคือเขาให้การปกปิดที่ดีนะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบเต็ม steam มาก ใครที่รอยชัดๆ ก็ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ แต่บิ๊กชอบความเป็นธรรมชาติของเขา มันมันเป็นผิวเราอ่ะ เป็น second skin ที่ your skin but better อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย ดูสิ skin ของผิวมันมันไม่ได้แตกต่างจากด้านนี้ แต่ว่ามันสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น รอยที่มันมีอยู่มันก็ปกปิดไปได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญการเบลอรูมของต่างๆของเขาคือดีมาก และ finish ของเขาคือบิ๊กชอบมาก มันเป็น semi matte ที่แท้อะมันไม่ได้ดู matte จนเกินไป และมันก็ไม่ได้ดูฉ่ำจนเกินไป คือใช้แล้วผิวสวยดีมากๆอ่ะ ชอบสุดๆไปเลยนะ ทำดีเกินอ่ะ ตอนนี้ก็คือเครียดแล้วว่าปลายปีอ่ะเราจะเลือกคุชชั่นตัวไหนขึ้นมาเป็น favorite ให้เราอ่ะ เพราะว่าคุชชั่นดีๆมันเยอะมาก อ่ะ มาลงอีกข้างหนึ่งกันนะคะ หลังจากบ่นไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวกดให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เนี่ยกดไปที่ผิว ดูดิ เนี่ย เนื้อมันดีมากแล้วมันกลืนไปกับผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วสีตอนแรกอุ้ยเหมือนจะเหลืองไปหรือเปล่า แต่พอลงไปที่ผิวแล้วอ่ะหน้าผ่องสวย พอดีผิวมากใคร เอ็น ซี สิบห้า เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ตามตามด่วนด่วนๆเขาจะวางขายวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งบิ๊กคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แหละ เนี่ยแกผิวมันสวยมากอ่ะ ผิวสวยเกินอ่ะ มันดีเกินอ่ะ ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยอ่ะ ขอโทษนะคะ ถ้า information มีน้อย เพราะว่าเหมือนแบรนด์เขาก็กักประมาณหนึ่งใน ไอ จี ใน TikTok ของเขาอ่ะ ก็ลงข้อมูลสินค้าไว้น้อยเหมือนกันนะ บิ๊กก็เลยเออ มีข้อมูลมาบอกเพื่อนๆน้อยอะแต่นี่อยากจะให้เพื่อนๆดูว่าแบบมันดีอะคุชชั่นเนื้อมันดีมาก เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นแบรนด์ไทยที่บิ๊กเชียร์เลย เป็นงานผิวแบบเนี้ยมันจะหาได้จากที่ไหนอะคุชชั่นเกาหลีก็ทำไม่ได้ คุชชั่นฝรั่งก็ทำไม่ได้ มันต้องคุชชั่นแบรนด์ไทยแล้วต้องเป็นคุชชั่น Bonbon ที่คิดมาแล้วเพื่อคนไทย ผิวมันดีอ่ะ มันจะพูดยังไงดี มันมันดีอ่ะ มันดีอ่ะเพื่อนๆดูสิ ประทับใจอ่ะ ประทับใจจนไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ให้ดูผิวแบบ คือเมื่อวานใช้ผลลัพธ์ก็แบบนี้ วันนี้ใช้ผลลัพธ์ก็แบบนี้ ซึ่งแบบน้องดีเสมอต้นเสมอปลายมาก แต่การติดทนการคุมมันต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวบิ๊กมาสรุปอีกทีหนึ่งตอนเย็นเนาะเพื่อนๆก็รอติดตามได้ แต่อยากจะบอกว่ามันมันดีจริงๆนะ กดซื้อเลย ลิงก์ affiliate ข้างล่างทิ้งไว้ให้แล้ว ส่วนตัวบิ๊กก็ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มแล้วนะคะ การปกปิดประมาณนี้บิ๊กค่อนข้างพอใจและ medium to full coverage นะคะการเบลอรูขุมขนสวย finish สวย ไม่หนักหน้าเนื้อบางเบา เป็นงานผิวๆที่ bbingbig ชื่นชอบนะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ อยากจะมาอวดได้ลิปมาใหม่นะคะ เป็นลิปของเคสนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ รุ่นเนี้ยจำชื่อรุ่นไม่ได้เดี๋ยวใส่ข้อมูลไว้ให้นะ แต่สีมันสวยมาก มันเข้ากับลุควันนี้สุดๆ ดูสิ สีนูดชมพูที่ถูกต้อง แต่บิ๊กจะไม่ทาธรรมดา จะใช้แปรงในการเกลี่ย ใช้แปรงเกลี่ยขอบให้ฟุ้งๆแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเติม เติมเพิ่ม คือมาทาให้ดูเลยว่าใช้ลิปอะไร เพราะเดี๋ยวต้องมีคนมาถามแน่นอนว่า อุ้ยคุณบิ๊กวันนี้ใช้ลิปของอะไร เนี่ยค่ะ เคสแท่งนี้นะ เล็กๆ จิ๋วๆ นี่แต่สีสวยมาก ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ย้ำกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวบิ๊กทิ้งลิงก์ affiliate ไปให้ด้านล่าง finish look ก็จะประมาณนี้ วันนี้แต่งหน้าโทน neutral นะคะ มันก็จะประมาณเนี้ย ได้ไหม ไม่ติดชมพูและ neutral กลางๆ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงหกนาทีนะคะ finish look เป็นประมาณนี้คือสวยมาก คุชชั่น Bonbon คือปังเกินนะเลิศเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตทีนึงตอนเย็นแล้วกันว่าจะเลิศจะจึ้งแบบนี้ทั้งวันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาแล้วค่ะ เหงื่อท่วมเลยเมื่อกี้แอบไปทำความสะอาดบ้านมา มาซับเหงื่อกันหน่อยเนาะ เหงื่อไหลเป็นเม็ดๆเลยนะ ดูดิ เฮ้ย ร้อนนี่ ซับหน้า ซับเหงื่อ ซับความมันไปแล้วนะคะ สภาพทิชชู่คือแบบนี้เลยนะ มีหลุดติดทิชชู่มา บิ๊กว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติรับได้นะ ไม่ได้แย่อะไรและ ซับหน้าไปแล้ว หน้ายังสวยอยู่ ไม่มีส่วนไหนหลุดเป็นพิเศษนะคะ ลืมให้เพื่อนๆดูเวลาว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงหนึ่งนาทีนะคะ ก็ตีสักแปดชั่วโมงเนาะ หน้านี้เราใช้คุชชั่น Bonbon คุชชั่นไข่แบรนด์ไทยนะคะ ผลลัพธ์คือจึ้งนะ อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่เหงื่อออกเยอะมาก คือตอนเช้ารีบไปเซ็นลาดเพื่อไปซื้อ Gentle Woman X กับ Butter Bear นะคะ แล้วตอนกลางวันต่อแถวซื้อไอติมบัวลอยเจ้าดังย่านธรรมศาสตร์เชียงรากสอง ก็เหงื่อออกร้อนอีกนะคะ แล้วมาตอนเย็นทำความสะอาดบ้านนะคะ แบบไม่เปิดแอร์ก็เหงื่อออกอย่างที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้นะ ภาพรวมมันยังสวยอยู่เลยอะ ประทับใจนะ งานผิวคือดีเลยอะ คุชชั่น Bonbon คือทำออกมาเลิศเกินเจอทั้งเหงื่อความร้อนต่างๆ ผ่านไปแล้ว แปด ชั่วโมง หน้ายังโอเคอยู่เลยนะคะ ดีมากๆเลยอะความมันที่มีก่อนหน้านี้ก่อนจะซับหน้าด้วยทิชชู่ก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะคะ ภาพรวมถือว่าสอบผ่านเลยนะสำหรับคุชชั่นน้อง Bonbon คุชชั่นไข่ตัวนี้นะคะ ดีอะเนี่ยแล้วการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เยอะเลยนะคะ ประทับใจมากๆโอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น Bonbon คุชชั่นไข่ semi matte egg cushion นะคะ แต่ละจุดไม่ให้คะแนนยังไงบ้าง หนึ่ง เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวนี้เขาปกปิดได้แบบงานผิวนะคะ medium เกือบ full coverage นะ ใครที่คาดหวังการปกปิดแบบจึ้งจึ้งห้องตาแตก ปิดทุกอย่างไปได้แบบเนียนกริบตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะคะ แต่การปกปิดที่ได้จากคุชชั่นตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ใครมีรอยชัดมากๆนะ ใช้คอนซีลเลอร์กลบช่วยได้ แต่ถ้าใครมีรอยสิว จุดด่างดำแบบบิ๊กนะคะ คุชชั่น Bonbon ตัวนี้คือจบครบในตลับเดียว คะแนนการปกปิดของคุชชั่น Bonbon นะคะบิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนค่ะ สอง ความบางเบานะคะ แกตัวนี้คือคุชชั่นที่แบบเนื้อบางเบากลืนไปกับผิวดีมาก เป็นงานผิวที่แท้งานผิวที่ bbingbig ตามหานะคะ ความบางเบาก็ต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้ว สาม ความติดทนนะคะเนี่ยผ่านไปแล้ว แปด ชั่วโมง เจอทั้งเหงื่อความร้อนต่างๆนะ มันยังเป็นงานผิวที่สวยอยู่โอเคอยู่ยังรอดอยู่นะคะ ไม่ได้แบบเนื้อคุชชั่นไหลไปตามเหงื่อหรือว่าซับหน้าด้วยทิชชู่ไปแล้วมันติดหลุดออกไปหมดเลยนะคะ งานผิวที่ได้มันยังเนียนสวยอยู่แม้ว่าจะผ่านการซับหน้าซับเหงื่อต่างๆนะคะ ความติดทนของคุชชั่น Bonbon คือทำถึงทำจึ้งเลย เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ เช่นกันค่ะ สี่ การควบคุมความมันนะคะ จะเห็นว่าความมันก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนซับหน้า มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ เป็นความมันระดับกลางๆนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วบิ๊กว่าความมันระดับนั้นอ่ะมันทำให้หน้าเราดู healthy ดี เป็นความมันที่ไม่ได้เยอะจนเกินไป ส่วนตัวบิ๊กผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ ใช้มา สอง รอบความมันก็ได้ประมาณนี้ทุกรอบนะคะ แต่ถ้าใครหน้ามันมากๆนะคะ ก็ใช้ primer คุมมันช่วย หรือจะใช้แป้งฝุ่นคุมมันเซตเพิ่มก็ได้นะ อย่างวันนี้บิ๊กใช้แค่แป้งไฮไลท์ของจูดี้ดอนะคะ ไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นที่ช่วยในการควบคุมความมันก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะคะ คะแนนการคุมมันของคุชชั่น Bonbon เอาไปเลยค่ะ เก้า เต็ม สิบ คะแนน แกพูดไปพูดไปฟ้าก็เริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฝนกำลังจะตกนี่ขนาดแบบมาก่อนเวลาแป๊บหนึ่งแล้วนะ เพื่อที่แบบว่าเฮ้ยเราจะได้ พูดทันก่อนที่ฝนจะตกนะ อ่ะ มาพูดต่อกัน ข้อสุดท้ายนะคะ ห้า ความผิวสวยแกมันผิวสวยมากคือ finish หลังลงคือเป็นอะไรที่แบบประทับใจบิ๊กมาก เป็น semi matte ผิวสวยเกินไปกับหน้า แล้วการเบลอรูขุมต่างๆ คือทำได้ดีการปกปิดคือเลิศแบบดีอ่ะงานผิวสวยเลยเป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่ให้งานผิวแบบธรรมชาติสวยมากนะคะ ผ่านไปแล้วตลอดทั้งวันเจอความร้อนเจอเหงื่อ แปด ชั่วโมงนะคะ หน้าก็ยังสวยอยู่นะ อาการเป็นคราบต่างๆ ก็มีค่อนข้างน้อยเลย ความผิวสวยของคุชชั่น Bonbon คือแบบจึ้งใจกินใจบิ๊กมากนะคะ คือเอาใจคนชอบคุชชั่นงานผิวๆไปเลยอะความผิวสวยของคุชชั่น Bonbon นะคะ บวกลบคูณหารตลอดทั้งวันแล้วบิ๊กให้อยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนค่ะ เป็นอีกหนึ่งคุชชั่นที่บิ๊กแนะนำเลยนะคะ ใครที่ชอบงานผิวนะ การปกปิดไม่ได้เยอะมากแต่ให้ finish ที่แบบว่าเป็น semi matte ที่แท้นะคะ ไม่ได้ matte แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่มีความฉ่ำนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ และ ราคาก็น่าจะไม่ได้แพงด้วยนะคะ แบรนด์ Bonbon เขาขายราคาถูกอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจอยากซื้อตามบิ๊กเดี๋ยวบิ๊กทิ้งช่องทาง Affiliate ต่างๆไว้ให้ด้านล่างนะคะ วันนี้บิ๊กก็ต้องลาไปแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็รีบตอนเย็นก็รีบ คือแบบพยายามพูดให้มันทันเวลาทันแสง แล้วก็ทันสิ่งที่ต้องไปทำด้วยนะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันค่ะ บ๊ายบาย อ่ะก่อนจากกันไปนะคะ เป็น end credit แล้วกันให้เพื่อนๆมาดูหน้าอีกทีหนึ่งอาจจะแสงมืดไปหรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็นี่เปิดไฟที่ห้องให้ดูนะครับเป็นนี้อย่างนี้เลย เนี่ยยังมีเหงื่ออยู่นะเนี่ยเหงื่อคือออกมาเรื่อยๆเลยตอนที่พูดนะคะ เพราะว่าแอร์มันยังไม่ร้อนอ่ะเออแอร์มันยังไม่เย็นอ่ะก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง cushion ที่ทำได้ดีมากๆเลยนะ Bonbon ลูกทำดีเกินจึ้งมาก